นี่ทุกๆคน พวกเราแพ้มาสามเกมติดแล้ว ในตอนนี้เรามีตัวโจมตีหลักแค่ฟีบี้คนเดียว ถ้าคู่ต่อสู้มุ่งเป้าที่ฟีบี้เราก็ยากจะชนะเกมได้ และเกมหน้า เราก็ต้องเจอกับทีมหมาป่าอีก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะแพ้อีก
เอ้ย
เออ
เอ้ย
มามาอย่าท้อกันสิ ฉันจะไม่ปล่อยให้ทีมพยัคฆ์น้อยแพ้อีกแล้ว ทีมพยัคฆ์น้อยต้องชนะ
ต้องชนะ
ต้องชนะ
ต้องชนะต้องชนะ
ต้องชนะ ต้องชนะ
เอาเอา
เออ
อ่ะเอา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  เอา
โอ้
เอาเอา
พูดน่ะง่ายแต่เราจะทำยังไงล่ะ
เอา เอาเอาเอา นายขอความช่วยเหลือจากอพอลโลซันสิ
ฮะอพอลโลซัน เขาจะมาปรากฏตัวได้ยังไง
งั้นทำไมนายไม่ลองคิดดูแล้วว่าอพอลโลซันจะทำยังไง
ใช่แล้ว ถ้าฉันเป็นอพอลโลซัน ฉันจะทำยังไงนะ
จีจี
ฮะ
เราไปฝึกที่หลังเขากันเถอะ อย่ามัวแต่ ฮะ ฮิ ลูกนี้มัน
เนอะ ฮะ ฮะ ฉันรักอพอลโลซัน ฉันรักดอนบอล
นาย
ฮะ
นายคือเด็กคนนั้นในตอนนั้น
เออ เออฮะเออเออ เออโค้ชคุณก็ไปดูเกมอำลาของอพอลโลซันด้วยเหรอ
อืม อืม
เออยอ
ฮะไปดูเกมเหรอ <laughs> ถึงตอนนี้ฉันก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอีกแล้ว ฉันก็คืออพอลโลซันไง
เออเออ เอออพอลโลซันเนี่ยนะ คุณน่ะเหรอ
อืม ฉันคืออพอลโลซัน
เออ ผมว่าคุณเป็นคุณปู่ของอพอลโลซันมากกว่า
ฮะเอ้ยโอ้ยเอื้อ